นี่เราเสีย power ไปตัวต้องไปลุ้นที่โรงเรียนนะครับว่าเป่าแห้งแล้วมันจะดีเปล่า แต่ว่ามาที่งานเปิดไม่ติดแล้วก็มีเสียงอือ โดนน้ำอุตส่าห์ใช้พัดลมเป่าแล้วยังมีปัญหา โอเคเนาะไปกลับ ไปเดินเดินเดิน ไปเดิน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 ยัง ตอนนี้นาครอบวชนะครับนายแห่เฉยๆแห่เฉยๆ เดี๋ยวค่อยบวช <laughs> แห่เฉยๆเดี๋ยวค่อยบวชนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านเปลี่ยนเวลา เขาเรียกอะไรพระอาจารย์ท่านเปลี่ยนเวลาบวชนะเป็นบวชบ่ายนะครับแต่ว่าคุณหมูไม่สะดวกตรงบ่าย ท่านเจ้าภาพก็เลยเดี๋ยวเรา มาจูนกัน พบกันครึ่งทางที่ประมาณ9 โมงนะครับวันนี้ก็ จบลงด้วยดีแต่ไปดูที่โรงเรียนก่อนจะดีหรือไม่ดีตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมๆแล้ว เพราะว่าคุณหมูเป็นเจ้าของงานเองนะครับเจ้าของงานไม่อยู่
ไม่พอถึงรถเนี่ยเปลี่ยนชุดลูกเสือก่อนเลย
ทีแรกว่าจะใส่ชุดลูกเสือมาด้วย กลัวอากาศร้อนก็เลยไม่ได้ใส่
อ๋อแล้วก็เล่นมอ
เดี๋ยวมีคน
จะเต้นคนเดียวมือ
<laughs> ว่าไป เป็นไงคุณเสียอาการเลยนี่เสียอาการเลยครับผม
เจอใครอ่ะ
เจอผู้บ่าวไปเสียอาการเลยครับ
เสียอาการเลยคุณหนูขำไม่ใช่ลิ ไม่ต้องเล่าต้องเล่าต้องเล่ามาไอ้แก้มคือเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้แก้มอ่ะมี
ได้ครับได้ครับ มาพวกเราโอ้แดดแสงมาทางนี้พอดีเลย
เรา
เดี๋ยวแป๊บนึง มาเดินเข้ามาเดินเข้ามาจุ่มกันถ่ายรูปเร็ว
ระวังมันล็อกนะ
นี่ครับภาระก็มีหน้าที่ก็ต้องทำครับผมตอนนี้
ขอเบอร์โทรไปด้วยนะเดี๋ยวบวช
ครับ
จริง
อีกรูปนึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม อ่ะเล่าต่อ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้เอามึงเปิดเลยมึงเปิดดีกว่าก็คือไอ้แก้มอ่ะมันอ่ะเข็นรถอยู่แล้วพอทีนี้แต่พักนึงมันก็หันมาหาหนูก็พี่พี่พี่อย่างเงี้ยแล้วหนูก็เห็นอะไรแมลงอะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนแมลงสาบอ่ะเกาะอยู่ที่คอมัน
มันเหมือนมากเหมือนเป็นตระกูลเดียวกัน
หนูก็เลยปัดออกให้ก็คือแบบปัดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วพอทีนี้ไอ้แมลงนั่นก็ไม่หนีสักทีก็คือไปเกาะอยู่ตรงไอ้ดอกไม้ไหว้ครูอ่ะครูใช่ไหมเออแล้วพอทีนี้หนูก็ไม่รู้ว่าจะทำไงทุกคนอ่ะก็ตีวงออกจากรถเฟอร์รารี่แล้วก็ไม่ยอมปัดอ่ะ
สุดยอดไม่ยอมเห็นอ่ะปวดป้าลูกป้าทีหน้าสองคนแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวไอ้เต๊ก
ว้าว
แล้วพอทีนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่มีใครปัดแล้วพอทีนี้
ทุกคนอ่ะเดินห่างออกจากเฟอร์รารี่เลยไม่เห็น
อ๋อ คือทุกคนรู้ว่ามีแมลง
มันมีเด็กอยู่คนนึงหนูเห็นมัน เด็กตัวเท่านี้
ทำไมอ่ะ
เปียก
ปัดไปใส่เด็ก
หนูก็เลยจับมือมันเอามาจับมือ
นิสัย
เอามือมาอยากมาจับมืออย่างเงี้ยน้องแบบแล้วทีเนี้ยมันก็เอามือน้องอะลูบช่วย เกลียด ดูมันทำตัว
ยืมมือคนอื่นทำงาน
เขาเรียกว่าฉลาด
อ๋อนึกว่าเสียอาการเห็นผู้บ่าว
เนี่ยมันโดนตรงเนี้ย
ตรงเขียวๆเนี่ยครูค่อยๆมา ทีเนี้ยพอน้องจับใช่ไหมครูน้องหายไปเลย
<laughs>
อย่าลืมว่าต่อนะ
ก็วันนี้ได้ใช้งาน power ตัวใหม่ใช่ไหม power ของพี่
ที่จากอิตาลีป่ะครับ
เยอรมัน
เยอรมัน
พี่อะไรวะ
พี่ต้องพี่
ไม่ใช่เอ้ยพี่ FC จากเยอรมันพี่อะไรวะ
พี่ต๋อง
ไม่ใช่พี่ต๋อง
ต้อง
ไม่ใช่ พี่ตองอิตาลีเยอรมันนะที่เขาซื้อเนี่ยมาให้อะ
ไม่รู้
อ้าวลืมชื่อ
ยากเลย
ก็ power ตัวใหม่เนี่ยใช้ดีที่ก็เรียกเสียงแบบเสียงจนหนวกหูเลยแหละ ปกติเราใช้ตัวเล็กของเรานะครับเสียงมันก็แบบถ้าอัดสุดๆเสียงจะแตกแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้อัดเลยนะเพราะพลังมันเยอะกว่านะแต่ที่เราใช้ตัวเล็กก็เพราะว่ามันให้เอฟเฟกต์ echo ที่หวานนะครับมันมีเอฟเฟกต์หวานมาก ฟังแล้วเพราะทีเดียวแต่ว่าตัวนี้มันเสียงมันแห้งนะครับเสียงมันแห้ง ต้องอาศัยลูกเอื้อนลูกสะบัดของมือคีย์บอร์ดเราเอง โชคดีที่เพลงใหม่ๆเราเริ่มต่อลูกเอื้อนลูกสะบัดให้แล้วนะครับ เสียงมันก็เลยไม่ห้วนเท่าไหร่
โอ้เสียงค่อนข้างแห้งแต่ภายนอกค่อนข้างแฉะเลยครับ
<laughs> เสียงแห้งแต่ตัวแฉะมาก นะเดี๋ยวพ่อนาคก็คงจะรอพระอาจารย์มาตอนบ่ายนะ
โอ้บ่ายเลย
บ่ายเขาบวชบ่าย 3
โอ้โห
อาจารย์นัดบวชบ่าย 3รอไปต้องกลับไปฉันไปกินข้าวก่อน โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยช่องประถมอินดี้เรานะครับชอบเพลงไหนก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ ส่วนจะเล่นให้ไม่เล่นก็ นะเดี๋ยวดูความเหมาะสมด้วยนะครับนะก็ขอความกรุณาไม่ต้องโทรมาบอกนะครับนะบางคนอยากจะให้ครูหมูเล่นจนต้องโทรเพลงโทรมาบอกเพลง แบบนี้ไม่เอานะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดีกว่านะหรือไม่ก็ อธิษฐานจิตเอา <laughs> อยู่ที่ว่าจะโดนใจโดนก็เลยเพลงมันจะโดนใจเราตรงใจกันหรือเปล่านะครับ นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ เป็นวันแรกที่ถ่ายแล้วเมมเต็มลาแล้วลาแล้ว
เฮ้ยทำไมมันอ๋อไปพิงกำแพงนั้น
ไม่เคยถ่ายจนเมมเต็มมาก่อนนะวันนี้โดนไป2 ชั่วโมงรวด
ขนาดอยู่ตรงนี้หมดจะไปแบบ2-3 จุดแล้วยังไม่ขยับ
อยู่ตรงนี้ประมาณ15 นาที
มันเหมือนฉี่แตกอะ
แบบเอาแล้วเอาแล้วมันขยับเลย
แก้ถอดดิ
ถ้าเป็นแดดร้อนนี่มึงเนี่ย ขี้แตกตาย
แกล้งมันลมดีกว่า แกล้งมันลมดีกว่าพี่ก้องหันมาเป็นไป ไม่ดันแล้วเขาก็ดันกลับ
ลืมรีวิวนี่ครับรถแบบกลางปีกได้ของเรานะครับนี่รถไอติมแบบกลางปีกได้
ครับ
<laughs> ก็มีที่ค้ำอยู่อันเดียวนะเพราะว่าเวลาที่เราวิ่งแห่มันก็วิ่งไม่เร็วเท่าไหร่หมูลองเขย่าด้วยแรง 3.8 ลิตร ไม่หลุดนะครับ เวลาเอามาก็ปกติคุณหมูจะทำกรไว้แต่ว่าซื้อกรไม่ทันก็เลยเอาเชือกมัดไว้ก่อน
คีย์บอร์ดอะ เก็บแล้วเหรอ
โอเคหวังว่าขากลับคงไม่โดนฝนนะโอ้นะ จะได้ไม่ต้องเอาผ้าใบลงร้อน
พี่พีมีกล้องหน้าด้วยเหรอ
ก่อนเอาทีละอย่าง